สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ ชั้นป.4 ทุกคนนะคะ วันนี้วิชาภาษาไทยนะคะ เราจะมาเรียนต่อในเรื่องของเครื่องหมายวรรคตอนกันต่อเลยนะคะ โดยคุณครูนารีวรรณ ธนสมบัติวิวันนะคะ เรามาทวนเครื่องหมายวรรคตอนอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความหมายของมันก็คือ เป็นเครื่องหมายที่ใช้ประกอบการเขียนนะคะ เมื่ออ่านข้อความที่ใช้เครื่องหมายบางชนิดต้องทำเสียงให้สอดคล้องกับข้อความนะคะ เครื่องหมายวรรคตอนบางชนิดใช้แยกส่วนนะคะ แยกตอนหรือบางชนิดต้องอ่านเครื่องหมายนั้นๆก่อนนะคะ อันนี้คือความหมายของมันนะคะ มาดูเครื่องหมายกัน อันนี้นะคะ คือเรียกว่าเครื่องหมายไม้ยมกนะคะ ไม้ยมกนะคะ ไม้ยมกก็คือใช้เขียนหลังคำหรือข้อความเพื่ออ่านคำหรือข้อความนั้นซ้ำกันสองรอบนะคะ ใช้เขียนหลังข้อความหรือคำเพื่ออ่านคำนั้นซ้ำสองรอบนะคะ นักเรียนมาดูการใช้เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ อันที่หนึ่งก็คือใช้อ่านคำซ้ำ เช่น เด็กๆกำลังเล่นของเล่นนะคะ เวลานักเรียนอ่านนักเรียนก็อ่านว่าเด็กๆกำลังเล่นของเล่นนะคะ อันที่สองตัวอย่างที่สองเช่น เธอเดินไป ไปไปอย่างไม่มีจุดหมาย อ่านว่าเธอเดินไปเดิน เธอเดินไปไปอย่างไม่มีจุดหมายนะคะ นักเรียนต้องอ่านแบบนี้ไม่ใช่เธอเดินเดินไปไปนะคะ เดินไปไป เธอเดินไปเดินไปอย่างไม่มีจุดหมาย แสดงว่าซ้ำตั้งแต่ไหนเลยนะคะ ซ้ำคำว่าเดินไปเดินไปนะคะ อย่างไม่มีจุดหมายนะ อีกอันหนึ่ง อันนี้เรียกว่า เครื่องหมายไปยันน้อยนะคะ เครื่องหมายไปยันน้อยนะคะ เครื่องหมายปัญญาน้อยมีความหมายว่าอย่างไรนะคะ ใช้เขียนท้ายคำเพื่อละข้อความหรือชื่อเฉพาะส่วนหลัง ที่โดยทั่วไปผู้อ่านควรทราบอยู่แล้วทำให้คำนั้นสั้นลง แต่เวลาอ่านต้องอ่านคำเต็มทั้งข้อความหรือทั้งคำนะคะ นักเรียนมาดูการใช้เครื่องหมายวรรคตอนนะคะ ใช้เครื่องหมายวรรคตอนเนี่ยไปยันน้อยเนี่ย เราจะใช้ว่าไง เช่น กรุงเทพแล้วก็มีเครื่องหมายไปยันน้อยนะคะ อ่านว่ากรุงเทพมหานครนะคะ นักเรียนต้องอ่านเต็มๆนะคะ อันต่อไป เช่นคำว่าโปรดเกล้านะคะ โปรดเกล้าแล้วมีเครื่องหมายไปยันน้อย นักเรียนต้องอ่านว่าโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมนะคะ ตัวอย่างเช่นอีกอันหนึ่ง สมเด็จพระเทพรัตน์นักเรียนก็มีเครื่องหมายปัญญาน้อย ให้นักเรียนอ่านว่าสมเด็จพระเทพพระรัตนราชสุดานะคะ นักเรียนต้องอ่านคำเต็มนะคะ อันนี้คือเครื่องหมายไปยันใหญ่นะคะไปยันใหญ่ก็มีเลข9แบบนี้นะคะแล้วก็ลอลิงแล้วก็เลข9ก็คือ9ลอ9ที่นักเรียนเคยได้ยินกันนะคะเรียกว่าเครื่องหมายไปยันใหญ่นะคะ ไปยันใหญ่เป็นยังไงใช้เขียนหลังข้อความที่ยังไม่จบนะคะยังไม่จบยังมีข้อความต่อไปอีกมากและข้อความนั้นเป็นข้อความประเภทเดียวกันการอ่านเครื่องหมายนะคะให้อ่านคำว่าละ หรือ และอื่นๆนะคะให้อ่านคำว่าละหรือและอื่นๆนะคะ ต่อไปนักเรียนมาดูวิธีการใช้กันเลย การใช้เครื่องหมายวรรคตอนนะคะไปยันใหญ่นะคะเช่นนะคะผลไม้ไทยมีมากมายเช่นมังคุดขนุนมะยมมะม่วงและเครื่องหมายไปยันใหญ่หรือ9รอ9เนี่ยนะคะเมื่อนักเรียนอ่านนะคะเมื่อนักเรียนอ่านไปยันใหญ่ให้อ่านคำว่าละหรือ และอื่นๆนะคะ ละหรือและอื่นๆตัวอย่างเช่นอ่านว่า ผลไม้ไทยมีมากมายเช่นมังคุดขนุนมะยมมะม่วง ละ นะคะนักเรียนมีคำว่าละข้างท้ายใช่ไหม อีกอันหนึ่งผลไม้ไทยมีมากมายเช่นมังคุดขนุนมะยมมะม่วงและอื่นๆนะคะนักเรียนต้องมีคำต่อท้ายและอื่นๆหรือคำว่าละต่อท้ายลงไปด้วยนะคะ เครื่องหมายนี้ก็คือมีชื่อเรียกว่าทับนั่นเองนะคะทับนะคะทับ ใช้อย่างไรนะคะใช้เขียนใช้ขีดหลังจำนวน เลขเพื่อแบ่งจำนวนย่อยออกจากกลุ่มใหญ่นั่นเองนะคะออกจากจำนวนใหญ่นะคะจากจำนวนย่อยออกจากจำนวนใหญ่นะคะ นักเรียนเรามาดูการใช้เครื่องหมายทับกันเลยนะคะ การใช้เครื่องหมายทับเช่นบ้านเลขที่ 15/1 นักเรียนต้องอ่านว่าบ้านเลขที่ 15/1 นะคะอันนี้คือหลังจาก กลุ่มใหญ่มาเป็นกลุ่มย่อยนะคะเลข1ก็คือกลุ่มย่อยนะคะ เช่นชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 นะคะอ่านว่าชั้นประถมศึกษาปีที่ 1/5 นะคะ1คือกลุ่มใหญ่ ส่วนเลข5นี่คือกลุ่มย่อยนักเรียนก็ใส่เครื่องหมายทับลงไปนะคะ เครื่องหมายนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายเสมอภาคนะคะเสมอภาคหรือนักเรียนเรียกติดปากว่าเครื่องหมายเท่ากับนั่นเองนะคะเครื่องหมายเสมอภาคนะคะใช้อย่างไรนะคะใช้เขียนกำกับข้อความที่เท่ากันนะคะมักใช้ในทาง คณิตศาสตร์นะคะมักใช้ในทางคณิตศาสตร์คือใช้กำกับข้อความที่เท่ากันนั่นเองนะหรือเท่ากับนะคะ นักเรียนมาดูวิธีการใช้เครื่องหมายเสมอภาคหรือเครื่องหมายเท่ากับนะคะ ใช้ในเครื่องหมายเสมอภาคในทางคณิตศาสตร์เช่น5บวก5เท่ากับ10อ่านว่า5บวก5เท่ากับ10นะคะ ใช้แสดงความหมายที่จะกล่าวถึงเช่นสีดำเท่ากับความลึกลับ สีขาวเท่ากับความสะอาดบริสุทธิ์นะคะ อันนี้ใช้ แสดงข้อความความหมายที่เหมือนกันนะคะ เหมือนกันนะคะ อันนี้คือเครื่องหมายบุพสัญญานะคะ บุพสัญญาเนี่ยนักเรียนบางคนก็อาจจะเรียกว่าเครื่องหมายฟันหนูนั่นเองนะคะ บุพสัญญาเราใช้อย่างไรนะคะ ใช้เขียนแทนคำหรือข้อความที่เหมือนกัน เหมือนกับข้อคำหรือข้อความในบรรทัดก่อนหน้านะคะ การอ่านให้อ่านเหมือนคำหรือข้อความที่บรรทัดแรกก่อนหน้านั้นนะคะ นักเรียนมาดูตัวอย่างการใช้เครื่องหมายบุพสัญญานะคะ อ่านตัวอย่างที่1การใช้เครื่องหมายบุพสัญญาเช่น5อ่านว่า5 10อ่านว่า10วัดฉะนั้นเวลานักเรียนอ่าน นักเรียนต้องอ่านคำที่เหมือนเครื่องหมายข้างบน อ่านเหมือนข้างบนตรงนี้นะคะ ใส่เครื่องหมายสัญลักษณ์คือบุพสัญญาคือฟันหนูนั่นเอง เพราะว่าละข้อความที่อยู่ข้างบนละคำว่าอ่านว่านั่นเอง แต่เวลานักเรียนอ่านต้องเรียนต้องอ่านเต็มๆนะคะ5อ่านว่า5 10อ่านว่า10นะคะ แบบนี้นะคะ ตัวอย่างที่2เช่นพระ พักอ่านว่าพระพัก พระขนงอ่านว่าพระขนง นักเรียนจะเห็นว่าใส่เครื่องหมาย บุพสัญญาหรือฟันหนูนะคะ ละข้อความที่เหมือนกันกับข้างบนนะคะ ต่อไปคือเครื่องหมายยติพังนะคะ ยติพังหรือขีดเนี่ย ขีดสั้นๆนี่นะคะ ยติพังใช้ทำอย่างไร นะคะ ใช้เขียนไว้หลังคำหรือข้อความนะคะ หลังคำและหรือข้อความนะคะ นักเรียนมาดูการใช้นะคะ การใช้เครื่องหมายยติพังนะคะ การใช้เครื่องหมายยติพังคือใช้เขียนแยกพยางค์เพื่อบอกคำอ่านนั่นเองนะคะ เช่น กตัญญูอ่านว่า กะ ขีด ตัน ขีด แล้วก็ยูนะคะ อันนี้เครื่องหมายที่ขีดระหว่างกะกับตันเนี่ย ตันกับยูเนี่ย เรียกว่าเครื่องหมายยติพังนะคะ เมตตาอ่านว่าเมตตา แสดงว่าไว้เขียนคำแยกพยางค์นั่นเองนะคะ แยกพยางค์นะคะ อันที่สองใช้เขียนเพื่อบอกความหมายกล่าว บอกความหมายว่าถึงเพื่อแสดงช่วงเวลาสถานที่นะคะ เช่น 10.00 น. แล้วก็มีขีดเครื่องหมายยัติภังค์ 11.00 น. หมายถึงว่าเวลา 10 นาฬิกาถึง 11 นาฬิกานะคะ ใช้คำว่าถึงนะคะ ถึงแทนเครื่องหมายยัติภังค์นะคะ เช่น เชียงใหม่ ขีดระยอง หมายถึงจังหวัดเชียงใหม่ถึงจังหวัดระยองนะคะ แสดงว่าเครื่องหมายขีดนี้เขาเรียกว่าเครื่องหมายยติภังค์นะคะ ใช้เขียนเพื่อบอกความหมายว่าถึงนั่นเองนะคะ
ไปนะคะ เครื่องหมายสัญญาประกาศนะคะ คือเครื่องหมายขีดเส้นใต้นะคะ นักเรียนเรามาดูกันเลยนะคะ ไว้ทำอะไรได้บ้างนะคะ ใช้ขีดเส้นใต้ข้อความที่ต้องการเน้นให้เด่นชัดนะคะ เพื่อจะได้ข้อความนั้นชัดเจนยิ่งขึ้นนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ ฝึกคิดฝึกเขียนกับคุณครูนะคะ ให้นักเรียนทำใส่สมุดนะคะ โดยเขียนวันที่วันอังคารที่ 28 นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วขีดเส้นใต้นะคะ ให้นักเรียนเขียนชื่อเครื่องหมายวรรคตอนอีก 8 ชื่อนะคะ ตามตัวอย่างที่คุณครูให้ไว้นะคะ วันนี้นะคะก็สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ